สวัสดีค่ะทุกคนพี่สองมาแล้วจ้า วันนี้นะคะเราจะมาทำโรงพยาบาลสัตว์กลางป่าในแมป 99 คืนกัน บอกเลยนะว่ามีครบทุกโซน ทั้งโซนรักษาหมีดูแลหมาป่า โซนฉีดยาแมมมอส แล้วก็มีห้องพักฟื้นสำหรับน้องกระต่ายด้วยน่ารักมาก แต่ไม่รู้ว่าจะรักษาทันไหมนะคะ เพราะว่าบางตัวก็คือ อาจจะโดนกวางปีศาจขวิดมาแล้วก็ได้พร้อมไหมคะทุกคนไปดูเลยว่าโรงพยาบาลของ yaisong จะสวยงามแค่ไหน Let's go กราบเรียนแจ้งสวัสดีนะคะเขตผู้มีแก่แขกผู้มีเกียรติ and this is me yaisong.official นะคะแหล่งรวมเกมบันเทิงอันดับหนึ่งแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็จักรวาลรูหนอนเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะเปลี่ยน map โล่งๆใน map 99 คืนในป่าเนี่ยให้กลายเป็นโรงพยาบาลรักษาสัตว์สุดปังปัวอลังการจึ้งอ้าวเสียงไม่มาจึ้งนะคะบอกเลยว่าจะสนุกสนานจะวุ่นวายจะสวยงามแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเราจะรอดหรือเปล่านะคะ วิยิง1ถึง2เลยอะเจ๊เอางี้ดีกว่าเธอนี่เห็นปะความปังอะของคลาสเราอะเห็นปะคือเก็บของได้รวดเร็วทันใจมากทุกคนเราเก็บของเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเก็บของก่อนก็จะเป็นต้นกล้านะคะคือด้วยความที่คลาสเราอะคือไซบอกใช่ปะเราจะยิงกระต่ายเร็วมากวันนี้จะบอกเลยว่าคอนเทนต์เหมาะกับยายสองมากนะคะเพราะว่ายายสองเนี่ยเรียนจบคณะสัตวแพทย์มาด้วยนะคะก็บอกว่าจะมีความรู้อะไรเบื้องต้นในการที่จะแนะนำให้น้องๆได้รู้จักได้แบบว่าเข้าใจเกี่ยวกับการทำโรงพยาบาลสัตว์อะไรแบบนี้นะคะซึ่งบอกเลยว่าไม่มีเลยเจ้าค่ะคุณแม่ได้โปรดรับรู้ด้วยนะคะไม่มีเลยค่ะทุกคนสับสับสับเฮ้ยฉันได้เท้ากระต่ายมาอันนึงเฮ้ยมันได้แค่นี้เนาะเรามาใส่ไฟกันเลยดีกว่ามาค่ะเรามาใส่ไฟกันเลยดีกว่านะทุกคน ฮะ ทำไมรู้สึกว่าต้นไม้มันน้อยๆวะ เราต้องขยับไปนี่ปะเนี่ยไปหาเพิ่มปะเนี่ยชัวร์เราอุ้ยมันเป็นน้ำแข็งวะฉันเกลียดอีเวนต์น้ำแข็งที่สุดเอางี้ดีกว่าแต่อย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าอะไรรู้ปะดีกว่าอีเวนต์ไฟนะในส่วนของเรื่องสภาพอากาศเพราะว่าไฟอ่ะฝนตกตลอดค่ะลำไยฝนตกมากเธอโทษนะคะมาสุ่มอยู่อุ้ยได้ผ้าพันแผลโทษนะคะมาสุ่มอยู่ไอ้นี่ปะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาสุ่มอยู่แบบกลางพายุทอร์นาโดปะงง แต่มีลาวานะเอาเถอะเน่ เน่คุณลงคะลงไอ้ลง ลงคะ ไม่ยอมตอบซะด้วยทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าถือตัวปะ เดี๋ยวเราต้องเอาของกลับบ้านในเบื้องต้นนะเธอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้แบบว่าเอาน้องขาวกระต่ายเนาะไปแลกกับคุณลุง อันนี้เวลอะไรแล้วเพิ่งเวล4ตลกจังเลยปกติมันต้องเวล4นะแล้วนะเอาจริงๆปะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆกำลังแบบว่าทำหน้าที่กันแบบสับนะคะบางคนหาของก็หาจึงบางคนวิ่งเล่นอย่างฉันก็วิ่งไปเลยนะคะไม่มีใครว่าหรอกจะเอาใช่ปะอ๋อคือคิดว่าเจ๋งเจ๋งจริงเหรอเจ๋งก็ไปนะคะแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะแล้วกันขออนุญาตเปิดของก่อนแล้วกันนะคะอุ้ย thank you ลูกอุ้ยตายแล้วประเสริฐสีมากเหมือนนางฟ้าเลยอันนี้เป็นนางพยาบาลของเรานะคะทุกคนค่ะอันนี้คือเรียกว่าเป็น vet nurse นะ vet nurse นี่ก็คือจะเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์นั่นเองค่ะเฮ้ยเธอลงค่ะคุณลงทำอะไรคะเนี่ยคุณลงลงคุณลงลงแว่นลงทำไมหนูเรียกคุณลุงคุณลุงไม่ตอบเลยนะคะอาจจะชี้
คุณรู้ป่ะครับปกติคนที่เรียกลุงอ่ะผมจะทำป้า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 หมดเลยนะครับ
แรงมากแรงมากโอเคมาทุกคนค่ะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อวิ่งหาของต่อตอนนี้เรายังได้ถุงเราเนี่ยยังได้อยู่เนาะเราก็จะเดินทางต่อเนื่องอันนี้เราไปหรือยังนะฉันลืมนะเนี่ยเรามาแล้วปะตรงนี้เหมือนจะมาแล้วนะคะฝั่งนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นฝั่งอันนี้หมดเลยว่ะเธอมันเหมือนมันจะเป็นฝั่งแบบว่าหิมะหมดเลยดีเลยแกเราจะได้เลี้ยงสัตว์ได้เป็นแบบ สุนัขจิ้งจอกอะไรอย่างเงี้ย หิวข้าวเราว่ากลับบ้านไหมความไซบอร์กเนี่ยมันเป็นความเลิศตรงนึงที่แบบเราสามารถยิงแบบสวัสดีค่ะ
ว่าไงครับ
ได้ข่าวว่าคุณเป็นช่างตัดไม้นี่คะ
ใช่ครับ
มันดูเหมาะสมกับหน้าของคุณมากๆเลยนะคะ
จริงเหรอครับ
โทษนะคะเมื่อกี้คุณเลอเหรอ
ไม่ใช่ครับลมในท้องครับไม่ได้เลอครับ
ผู้ชายในแบบ99โดยเฉลี่ยค่ะคุณคะมารยาทมีได้ไม่ต้องสอนเนะคะ
ตีหัวให้หรอก
เจ้าของเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เราตรวจแล้วเนี่ยจะรอดปะแกว่าสวัสดีค่ะโรงพยาบาลยังไม่เปิดนะคะ โรงพยาบาลยังไม่เปิดเว้ย จะบอกว่าโรงพยาบาลเธอ ฉันกำลังหิวฉันกำลังหิวโอ้ ก็ เรายังไงโอเคโอ้เมื่อกี้เราเกือบตายไปแล้วเชียวอ่ะเดี๋ยวเราต้องเอาร่างนาทีจริงๆร่างนาทีนี่เราเผาได้เลยนะเพราะว่าแมปนี้จะไม่มีที่เอาไปบูชายันนะเธอจะไม่มีวิธีการบูชาซูลูแซมบาลูเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนสวัสดีค่ะคุณพี่ลงคุณลงไม่ลุงแล้วนะลงแว่นคุณพี่คะคุณ
ว่าไงครับ
เมื่อกี้คุณพี่ที่คุณสิ่งที่คุณพี่พูดเนี่ยมันสร้างความเข้าใจผิดพี่จะขยับไปทางไหนนั่นน่ะคะเนี่ยแว่นมานี่มาแว่นมานี่มาแว่นมานี่มาสิ่งที่คุณพี่พูดไปแกมันสร้างความเข้าใจผิดและความร้าวฉานมากๆเลยอยากจะรู้ว่าอันนี้คือคุณพี่เนี่ยตั้งใจพูดหรือเปล่าคะหรือว่าคุณพี่เนี่ยคิดมาแล้วจากบ้านนี่คือคิดมาจากบ้านแล้วหรือเปล่าที่จะพูดมาหรือว่าคุณพี่แบบ inner ของคุณพี่เองคะ
ผมพูดเล่นเฉยๆครับ
อ๋อ
แต่สิ่งที่เป็นจริงก็คือคุณน่ะเป็นป้าจริงๆครับ
แว่นไปโน่นไป สวัสดีค่ะคุณพี่
อะไรครับ
เสียงเขาหล่อเนาะ
พวกบอมหมอนี่มันเป็นพวกแบบว่าหลอนๆนะคุณว่าไหมครับหลอนๆจิตอะ
คือฟังนะสิ่งที่หล่อที่สุดอะคือแกตอนเนี้ยฉันจะรู้ตัวไหมกรุณาอย่าเอาหน้าเข้ามาใกล้คุณหมอนะคะดิฉันเป็นสัตวแพทย์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากอะไรอะจาก อ้าวจะเรียนได้อีกเหรอ มีร่างกายเหล็กด้วยอ๋อคุณลุงมีถุงยางอยู่แล้วใช่ไหมคะอ๋อคุณลุงไม่ช่วยหนูเลยค่ะคุณลุงคะ คุณลุงโปรดช่วยเหลือหนูด้วยนะคุณลุงคะโอ๊ยมันกัดหนูแล้วค่ะคุณลุงคะ คุณลุงอุ๊ยอันนี้ให้เพราะว่า หลงเสน่ห์เราแล้วสินะ
ที่ให้เพราะว่าคุณจะได้ตาสว่างไงครับ
แหม รู้อีกแล้วค่ะเฮ้ย มันเอาจริง นี่ฉันมีถุงยางให้ทุกคนด้วยแหละนี่นายหัวหลิม นายหัวหลิมเฮ้ยนายหัวหลิม ไปหาของข้างล่างดีกว่าเธอ เราจะจัดการน้องหมาทุกตัวพร้อมกันทีเดียว โอเค เห็นไหมล่ะโอเค อันนี้แหละค่ะคือวิธีการจัดการที่แบบเร็วที่สุดเรายังมีโซนน้ำแข็งที่เรายังไม่ได้ไปเนาะแต่ว่าคิดว่าน่าจะต้องกลับก่อนนะคะฉันว่าฉันเทมสัตว์ได้นะวันนี้เชื่อปะฮึบ มาค่ะโดเรมีโดเรมีฟ้าอย่าเพิ่งผ่ามาสิคะผ่าเลยมาตอนนี้แล้วค่ะเธอ โอเคค่ะน้องเจสนะคะเราไม่ใช่เจสธรรมดาแต่เป็นเจสเมียมไม่ใช่ I'm sorry
Nothing beats a Jet2 holiday.
แต่เป็นเจส to holiday
And right now,
นี่แหละเธอ งงมากเลยเธอมันบั๊กอีกปะเนี่ยนี่มันบั๊กอีกแล้วเหรออุ้ยมันบั๊กอีกแล้วปะเนี่ยไม่เอาสิอย่าให้ชาวสวนได้ปลูกต้นไม้แค่นั้นแหละให้คนอื่นปลูกต้นไม้นะเธอเพราะว่ามันเดี๋ยวมันบั๊กโอเคค่ะพี่แบร์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอาการคือพี่แบร์คะอันนี้คือแบบว่ายายสองไม่ได้อยู่ที่แคมป์มาประมาณเกือบ30วันเนี่ยพี่แบร์คิดถึงยายสองหรือเปล่าล่ะ
ไม่นะครับ ไม่นะครับ
จ้า
ปกติคนที่เรียกลุงอะผมจะทำป้าหมดเลยนะครับ
ผู้ชายมันก็ปากแข็งนี้ละเธอ <laughs> ขอกินข้าวก่อนนะเธอหิวข้าวมาก เดี๋ยวสองจะออกหาของแบบวิ่งเปิดแมปแล้วกันนะมันจะได้เร็วๆขึ้นเนาะเราจะแบบไม่กลับบ้านเลยค่ะเราจะไม่อยากกลับไปซบดินอย่างเงี้ยเลยเราจะไม่ทำอย่างนั้นเธอเราจะเดินทางต่อเนื่อง fast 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 strong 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 เราจะไม่กลับบ้านเธอจะไม่กลับหลัง ถ้า
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ฮะ ฮะกูเหรอ ออกไปซะเลยเธอไม่ใช่ตอนนี้ด้วยเราเพิ่งออกมาจากบ้านไม่นานเท่านั้นเองนะ เธอทางนี้ทางนี้เดี๋ยวฉันจะล่อมัน Fast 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 strong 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 Fast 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 strong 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 <laughs> แล้วมันมาช่วยแล้วมันตายอ่ะคืออะไรอ่ะแล้วมาช่วยกันคือทำไมมันไม่รอพรุ่งนี้เช้าล่ะผู้ชายในแมป99โดยเฉลี่ยค่ะ เดี๋ยวเราฝึกน้องดีกว่าดีปะไม่ต้องอยากแล้วค่ะฉันเล่าแล้วค่ะไม่แค่นั้นแหละที่จะเล่าให้ฟัง period เลยเรียบร้อยน้องเบลสว้ายน้องป่ามามุ้ยสีขาวสีขาวหายากนะเอาดีๆมาเดี๋ยวเราจะเอาขลุ่ยเพียงอของเราเนี่ยอัปเกรดนะคะเป็นแซกโซโฟนนะคะเอามาทุกคน โตะมาว้าวนะคะเราได้มาแล้วเป็นขลุ่ยเพียงอหาเนื้อสัตว์กับหาหนังสัตว์ไปด้วยนะคะเผื่อเพื่อนจะได้เอาไปใช้แลกของได้หมาป่าอัลฟาอย่าไปกลัวมันค่ะสิมันต้องกลัวเราค่ะไม่ต้องกลัวเราไปกลัวมันนะคะกัดเลยค่ะจี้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 เจ๊น้องโอ๊ยเจ๊ เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกจริงๆนะคะโอ๊ยโอ๊ยเลือดไหลกับหัวว่อโทษทีนะลูกนะคุณแม่แบบเล่นเปอะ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 เกอะเกอะโกงโกง ไม่ไม่ไม่ อย่าทำลายติมนะออกไปกัดมันเลยค่ะกัดมันกัดมัน นั่นมัน
Hello.
Period <laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะน้ำยำเกิร์มากเลยอ่ะทุกคนโอเคทุก ตะลุงนี่ผ่านหน้าไปหมดลมเลยเธอการที่เรามีน้องหมีอยู่ด้วยอ่ะเอ้ยน้องหมาอยู่ด้วยนี่แอบลดอยู่นะแกเพราะน้องจะแบบช่วยกัดเวอร์เดี๋ยวเราเจอบอกกระดูกด้วยเอาไว้ตกปลาได้นะเอาไว้ตกปลาหรือว่าตกเหล็กได้นะคะบอกก่อนฮะเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาใครอะ ขึ้นมาก่อนโอ้ยขึ้นมาขึ้นมาโอ้ my god เดี๋ยวคืออะไรเนี่ยทำไมคุณถึงอ๋อฉันเข้าใจแล้วล่ะ
อะไรครับ
โอ้โหไม่ต้องหรอกค่ะฉันรู้
คือว่าอะไรเหรอครับ
ชอบเนี่ย
โดนกับดักอะ
อุ้ยมันมีของดีจังเลยอะ
ผมเปิดกล่องแดงไง
เราต้องยืนอย่างนี้มัน
มีคนบอกว่าไม่โดนกับดักอะ
จะยิงเราไม่ได้ ชอบปะเนี่ยชอบฉันก็พูดมาหุยหมีมันมาว่ะทำไมหมีมันมาวะ ยิงดิเฮ้ยรอเลยเฮ้ย
อย่าทำ
อ๋อคือแกจะเทมสัตว์เหรอคะ แอบมัน อ๋อ เฮ้ย ยิงก็ยิงไม่โดนโหเอ้ยพอหนมคุณคะฉันว่าฮะ มันอยู่ข้างบนเหรอ
อะไรครับใช่มันอยู่ข้างบนนะครับมันสอดแนม
คุณคะฉันว่าเราคงออกไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ฉันว่าเราคงต้องได้เสียงอยู่ที่นี่อ้าวพระเจ้า let's go เกือบไปแล้วเชียวอ่ะเจ๊
เอ้ยสถานที่มันคุ้นๆนะครับ กูจะตายเนี่ยดูทรงอ่ะ โอ้เช้าพอดี
Thank you นะคะ You saved my life อย่าใช้นะ
คุณจะให้ผมตายเหรอครับเฮ้ยผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนนะ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉันกลัวเป็น
ก็มันยังไม่ตายไงเดี๋ยวตายมันก็ชุบได้ยังไงล่ะคะ
ผมรัก กลัวเป็น ไม่ผมต้อง save ชีวิตก่อนนะครับ safety first อะโอเคไหมเออ
ครับ กรี๊ดเลย กรี๊ดออกมาเลยนะครับ กรี๊ดสิครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินหาของกันต่อนะคะนี่ทางนี้เลยมาเลยจ้ะเว้ยหมีแฝดอย่าทำละโอ๊ยตายแล้ว หมีติดคือน้องหมีมันจะกัดเราอย่างแรงเธอ ฮึบว้า เราหนีก่อนไม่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 จะเอาใช่ไหม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ต้องเจอไม่ไหวก็ต้องเจอ โอ๊ยไม่นะแกฉันหิวข้าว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 ฮึบอึบหิวข้าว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  ใครมาช่วยฉันอะลูกสาวมาช่วยคุณแม่ลูกสาวฉันเป็นหัวหน้าแพทย์ของที่นี่นะฉันจะต้องดูแลทุกคนสิฉันต้องออกมาเป็นคนที่เสี่ยงที่สุดอุตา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 หนูกินดีกับบ้านก่อนลูก เฮ้ย Oh my god Oh my god เก็บของเลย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 อย่าทิ้งเนื้ออย่าทิ้งเนื้อขอร้องอย่าทิ้งเนื้ออย่าทิ้งเนื้อสิวะ แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่กับคนเก่งๆ <laughs> นี่น่ะเหรอคนที่เรียนสัตวแพทย์ มาตายกับสัตว์ ไป
ยัด
จะอะไรครับ
แกรู้ไหมจ๊ะว่าฉันเอาเนื้อไปฉันเก็บสะสมเนื้อนั้นมาฉันจะเอามาเทมสัตว์แล้วทำไมไม่เก็บเนื้อมาด้วยกระเป๋าเต็มหรือไงยะ
อะไรครับ กระเป๋าผมเต็มกระเป๋าผมเต็มครับคุณบอกว่ามันไม่ปลอดภัยไงครับ
แล้วทำไมไม่ชุบตรงนั้น เดี๋ยวแล้วหมาฉันล่ะ
มาคุณตายหาหมดแล้วครับ
แกพูดจริงเหรอเดี๋ยว ใช่เหรอเอ้าเพราะแกคนเดียวโทษเลย
ใช่ครับ เสียใจด้วยครับ
โทษเลย
คุณนั่นแหละหนีผมเองคุณไม่ยอมให้ผมตามคุณไปนั่นแหละเป็นไงล่ะ
แป๊บนะใครตั้งชื่อนกอีมูว่ายายสองเนี่ยใครวะ
นี่ครับเต้
โอ้โห ฉันต้องเป็นหมีฉันต้องเป็นน้องหมีสุดสวยสิยะเฮ้ยเราเริ่มไปดูเป็นร่างอีกแล้วนะวันนี้ดูดิเห็นมาสวยปะ
เหมือนเหรอ เท่มากเลยครับ
นี่คุณเป็นช่างตัดไม้ใช่ไหมคุณเอาขวานแดงของคุณเนี่ยไปเคลือบทองสิคะดูนั่นเพื่อนเขาตัดให้คุณเนี่ยคุณช่วยสำเนียกตัวเองด้วยนะ
ใช่ครับ ไม่ก็คือเขาไม่มีอะไรทำคือผมเนี่ยไปช่วยคุณมาไงเมื่อกี้
เขามีค่ะ
เรากำลังพูดคุยกันอยู่ครับ
เอา ขวานแดงเนี่ยดูเห็นไหมบอกให้ไปตัดให้ไปตัดเนี่ยให้ไปตัดเนี่ยเห็นไหมนี่คุณเอาขวานแดงของคุณเนี่ยไปอัปเกรดสิเป็นไอเนี่ยเป็นตัว
ได้ครับ
เคลือบทองอ่ะมันจะได้ตัดได้เร็วขึ้นโอ๊ย
ผมว่าแบบนี้ก็เฟี้ยวดีเดี๋ยวผมไปช่วยเขาก่อน
ไปดีกว่าหยุดเดี๋ยวนี้ สะโดนน้องกัดด้วยอะแกเอางี้ดีกว่า ไม่มีหมาป่ามาสปอนให้เราเลยอะงงมาก มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอรอตั้งนานรอตั้งนานน้องชื่อว่าน้องเจลลี่นะคะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อน มาอีกแล้วมาอีกแล้วจะต้องมีอกจะต้องมาตลอดจะต้องมีซีตลอดนั่นไงนั่นไง
เอาไม่มาเอาไม่มาก็ได้ครับเอาไม่
เออเอางอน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 โอ้โห
มาก็ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดเล่นพูดเล่น งอนหรอ
ถ้าคุณโดนหมากัดใครจะช่วยผมถามจริงเนี่ยผมมาช่วยคุณเนี่ย
ฟังนะตอนนี้แกกำลังโดนกัดอยู่ค่ะไปค่ะจัดการมันจีจี้
ช่วยผมสิ
อ่ะอุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอเคหมุนตัวเป็นทอร์นาโดทอร์นาโดเลยว่ะเมื่อกี้แกเลือดเสลือหนึ่งว่ะฉันอันตรายมากตอนนี้บอกเลยกลับบ้านดีกว่ามีมางงมางอนกันด้วย มีมางงมางอนกันด้วยเฮ้ยนี่ไงคุณพี่
อย่างอนอย่างอนได้ไหมเธอก็รู้
ว้าย
มีใคร
ไปแล้ว
มีแค่เธอคนเดียว
แกเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นเองอะ เนี่ยไซบอกมันดีตรงที่แบบเดินผ่านหมาใช่ไหมเราก็สามารถที่จะแบบว่าปิ้วๆได้เลยแล้วก็แบบได้ออกมาได้เลยอะแบบได้เนื้อออกมาเลยแบบเร็วมากอะทุกคนถ้าเป็นคลาสอื่นนะบอกเลยว่าอย่างถ้าเป็นคลาสอีเลนคือปิ้วปิ้วปิ้วอย่างเงี้ยกว่าจะเสร็จคือค่อนข้างยากเลยทุกคนมาพร้อมยังฉันพร้อมแล้ว โอเคอึบหนึ่งสองไปค่ะฮึบแพนด้าโอ้ยแพนด้าอะไรวะนี่ไปดีกว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โลกเหนือครับ
ดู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  เฮ้ยเขาเอามาให้เราอุ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เธอความปังคือถ้าเราใช้เทคนิคการยิงนะเธอหนึ่งสองสามยิงปึ้ง กัด เห็นปะมันจะเป็นอะไรที่แบบง่ายมากเลยอะอ่ะทุกคนฉันเทมน้องหมาในตัวน้องหมาอัลฟาตัวหนึ่งแล้วก็เจ้าน้องหมีในตัวหนึ่งแล้วนะต่อไปมาน้องน้าตุ๋ยโหฟักทองขึ้นเยอะมากนะทำอะไรนะทำอะไรไปห้องน้ำใช่ไหม
เฮ้ยขอได้ไหม
ไปเทมต่อเลยค่ะเดี๋ยวเสียเวลาไปเร็วไปเทมต่อเลยไปอันนี้ไปเทมหมีได้แล้วนะมานี่มานี่มานี่ถ้าวิ่งไปสุดมันจะได้รอบหนึ่ง
เสียเวลาอะไรอะครับ เสียเวลาอะไรครับ
อันนี้จะมีเอาเนื้อสัตว์ไปทั้งหมด5อันเอาเนื้อสัตว์ไป5อันเอาฟักทองไป5อันแล้วก็เอาสตูไป5อันจ้า
A few moments later.
โอเคน่าจะต้องกลับบ้านนะวันนี้ฉันคิดว่าเพราะว่าตอนนี้น้องบาดเจ็บมากเธอการที่เรามีสัตว์อยู่ที่บ้านของเราตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่า ไม่นะ Yes sir Yes sir โอ้ยพี่แบร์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 เรากลัวน่ะเมื่อกี้กวางมันไล่มาน่ะพี่แบร์โอ๊ยปลอบใจหน่อยสิ
ปลอบใจไม่เป็นครับ
ผู้ชายแมป99 โดยเฉลี่ยค่ะ period งงนะคะ <laughs> ปลอบใจให้เป็นหนึ่งเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะดูกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างที่แบบว่าน่าสนใจนะคะแล้วก็แบบชอบหรือเปล่านี่ค่ะทุกคนค่ะทางเข้าของเรานะเข้ามานะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะเราจะเน้นอยู่กับธรรมชาติค่ะอันนี้จะเป็นโซนเคาน์เตอร์นะคะที่ถ้าสมมติว่าเราจะเข้ามาเมาส์มอยกับทางคุณหมออย่างเงี้ยหรือว่าจะติดต่อสอบถามอาการหรืออะไรต่างๆก็ตรงนี้ได้เลยนะคะเราจะมีพนักงานนั่งอยู่ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์รอเหมือนอยู่ที่โรงพยาบาลเลยนะคะแล้วก็ถ้าเราเข้ามานะคะห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องตรวจที่1นะคะห้องตรวจที่1นี่ก็จะเอามาน้องหมาเนี่ยอันนี้คือโต๊ะตรวจของเรานะอันนี้ก็ ทางคุณแม่คุณพ่อก็สามารถที่จะนั่งตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ทางนี้ค่ะเดินถัดมานะทุกคนก็จะห้องตรวจที่2นะคะเข้ามาก็เหมือนเดิมเลยค่ะเราก็สามารถมาตรงนี้ได้แต่อันนี้เนี่ยจะไม่มีเก้าอี้นั่งนะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะให้ยืนมากกว่านะเพราะว่าถ้ามีเก้าอี้อ่ะส่วนใหญ่แล้วคุณพ่อคุณแม่หรือเจ้าของอ่ะมักจะนั่งเราก็จะแบบไม่อยากให้น้องบางทีแล้วแบบอาจจะดูรุนแรงแต่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะนี่ก็เป็นห้องตรวจสำหรับน้องหมาที่แบบดุดุนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทางนี้นะคะก็จะเป็นโซนอาหารเลยบอกเลยว่า proudly represent มากๆนี่ oh my goodness สวยมาก สวยมากอะแม่ I love เก่งจังแต่ละคนอันนี้ก็เป็นอาหารที่เราสต็อกเอาไว้ในตู้แช่นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแปลงเพาะปลูกเลยนะตัวเองมา ลูกค้าที่ไม่ลูกค้ามาเหรอ โอเคอ่ะอย่างน้อยฉันดีใจฉันได้รีวิวให้ทุกคนดูไปเบื้องต้นแล้ววันนี้นะคะเดี๋ยวค่อยเติมเต็มให้มันสวยงามเรียบร้อยเธอฉันจะตายเวอร์ โอเคว้ายชีแรงว้ายชีแรงมากเจ๊ ชีแรงมากมา โอเคค่ะถึงเวลาที่เราจะมารีวิวกันแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพรวมของโรงพยาบาลสัตว์ของเรานะคะ นี่เลยค่ะภาพรวมนะคะมุมนี้ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะเราสร้างเนี่ยแทบจะกว้างที่สุดเท่าที่เราจะสร้างได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่ละส่วนเนี่ยจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะอันนี้ก็จะเป็นโซนข้างหน้านะคะเป็นโซนข้างหน้าเป็นแบบโซนโรงพยาบาลของเรานะคะชื่อโรงพยาบาลอย่างนี้เลยค่ะยายสองสวยเอ๊ะขอเปลี่ยนชื่อโรงพยาบาลแป๊บนึงนะ yes sir โอเคค่ะนี่คือชื่อโรงพยาบาลของเรานะยายสองคลินิกละกันเนาะจริงๆมันต้องเขียนว่ายายสอง Animal Hospital แต่มันเขียนไม่ทันเอ้ยเขียนไม่พอก็เข้ามานะคะก็จะเป็นโซนแบบว่า รับรองส่วนเคาน์เตอร์เนาะนี่เราก็จะมาถามว่าค่ายาอะไรยังไงเท่าไหร่เป็นโรคสายยังไงบ้างพามาผ่าตัดทำหมันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีเคาน์เตอร์เนี่ย2เคาน์เตอร์ด้วยกันเลยนะทุกคนถ้าเราถามแล้วเนี่ยเราก็ต้องมารอคิวตรงนี้นะเธออันนี้ก็จะเป็นโซนรอคิวนะคะทีนี้นะคะถัดมานะคะเดินมาค่ะห้องแรกนะคะจะเป็นห้องตรวจที่1ค่ะปึ้งเข้ามานะคะก็จะมีโต๊ะตรวจคุณหมอก็จะนั่งตรงนี้เลยนะคะแล้วก็จะให้น้องมาอยู่ข้างบนตรงนี้นะแล้วก็ตรวจน้องได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นผู้ป่วยของเราในห้องนี้นะคะชื่อว่าน้องแม่น้ำเลยค่ะจึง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 โอเคถัดมานะคะห้องตรวจที่1ไปแล้วห้องตรวจที่2ค่ะตามมาเลยนะคะลักษณะห้องจะคล้ายๆกันเลยนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นน้องที่แบบว่ากำลังรอคุณหมอตรวจอยู่นะคะเองนะคะโอเคถัดมาค่ะคุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องมาเนี่ยก็สามารถนั่งรอข้างนอกได้นะตรงนี้เลยนะคะก็สามารถนั่งรอได้โซนตรงกลางตรงนี้นะคะก็จะเป็นแคมป์ไฟของเราเพิ่มความสวยงามให้กับโรงพยาบาลของเราแล้วก็เอาความอบอุ่นให้กับโรงพยาบาลของเราด้วยค่ะมาเลยค่ะโซนถัดมานะคะก็จะเป็นโซนห้องผ่าตัดค่ะ <laughs> โซนนี้จะเหมือนจะเป็นห้องผ่าตัดนะคะทุกคนตีเต่าเป็นห้องผ่าตัดแล้วกันนะทุกคนนะทุกคนถ้าเราผ่าตัดก็จะผ่าขึ้นที่นี่นะแล้วก็ถัดมาเลยนะคะนี่เลยนะคะถ้าเรารักษาพยาบาลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้เนี่ยแหละค่ะจะเป็นที่เราจะจ่ายยานั่นเองค่ะ คิวที่85ค่ะ Thank you ข้างในเนี่ยก็จะเป็นห้องจ่ายยาแบบนี้เลยทุกคน เฮ้ยดูดิ นี่ข้างในก็จะเป็นห้องจ่ายยาแบบนี้เลยนะคะจะมียาเต็มเลยนะทุกคนจ่ายให้กับผู้ปกครองของน้องๆนะคะน้องหมาน้องแมวเนี่ยได้เอากลับบ้านไปแล้วก็เป็นโซนจ่ายตังค์ด้วยนะตรงนี้มาที่โซนถัดไปเลยนะคะก็จะเป็นกรงสัตว์เพิ่มเติมนะคะอันนี้จะเป็นวอร์ดผู้ป่วยในนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสัตว์ป่าเนาะน้องหมีก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นอาหารประกอบการรักษาโรคนะคะ และนอกจากกรงตรงนี้นะคะยังมีอีกกรงหนึ่งที่แบบว่าภูมิใจในการนำเสนอมากๆเลยเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือโซนแมมมอสกับโซน เป็นวอร์ดแมมมอสกับวอร์ดหมาป่านั่นเองค่ะวอร์ดน้องแมมมอสนะคะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่น้องป๊อปปี้ของเรานะคะก็กำลังพักรักษาตัวอยู่ค่ะตอนนี้เนี่ยกำลังป่วยจากการพักฟื้นจากการต่อสู้กับพวกลัทธิใน map 99คืนในป่านะบอกเลยว่าน่าเศร้ามากมาค่ะถัดมาคุณหมอแอบมาสูบ cigarette หรือเปล่านะคะเนี่ยหรือว่าคุณหมอแอบมาปัสสาวะข้างนอก ไม่หมออันนี้มันโหดจังวะโซนถัดมาเลยนะคะทุกคนค่ะโซนนี้เป็นโซนที่แบบว่าเราภาคภูมิใจมากนะคะเป็นโซนอาหารนั่นเองซึ่งกว่าจะได้มาเนี่ยเพื่อนแต่งมาเกือบ4ชั่วโมงเลยนะคะนี่ปาร์ตเข้ามาเลยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบ map ต่างๆนะคะบอกที่ต่างๆนี่คือเป็นหลังครัวเราแล้วอันนี้จะเป็นโซนที่แบบจะไม่ให้ใครเข้ามานอกจากพนักงานแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ของเรานะเข้ามาเลยค่ะว้าวนี่นะคะสามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่สต็อกอาหารนั่นเองนะคะจะมีตู้แช่อยู่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทำอาหารของเราค่ะอันนี้ก็จะมีที่เก็บจานนะคะกระจุกกระจิกเล็กๆตรงนี้เนี่ยก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้นะพักผ่อนหย่อนใจได้ไป เฮ้ยภูมิใจสวย โอ้ยหมอเหนื่อยมากนะคะทั้งวันรักษาไปแล้วหลายตัวไม่ว่าจะเป็นน้องหมีหรือว่าจะเป็นหมาป่าหรือแม้กระทั่งแมมมอสแต่สุดท้ายนี้นะคะโรงพยาบาลสัตว์กลางป่าของเราก็เปิดที่สำเร็จลุล่วงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าแล้วว่าจะให้สองเปิดโซนอะไรต่อก็คอมเมนต์บอกเลยค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย